สวัสดีจ้า มื้อนี้ข้อยกินลวกกุ้งเด้อทุกคนนี่ข้อยซื้อเอากุ้งมาลวกบ่หลาย นี่ มักกิน มักกินแฮงมื้อนี้กะสิแกะกุ้งไปกะสิดราม่าไปได้บัดนี้ทุกคนดราม่าเรื่องส่วนตัวนี่ล่ะ เพราะว่ามันเจ็บใจนะ มันบ่ได้อิหยังดอกลำพัง ให้จ่ายให้มันก็บ่เท่าใดดอกทุกคน แต่ว่ามันเจ็บใจ เนาะ เจ็บใจเนาะหมู่เพื่อนกันเนาะพูดถึงเนาะ ถ้าใครที่เคยโดนก็คือสิรู้นะว่ามันเจ็บใจ แต่ว่า มันเว้าบ่ออกนะทุกคนพูดถึงว่าอัน มันเป็นหยังที่แบบว่ามันเว้าบ่ออกน่ะ อยู่ดีๆเราก็แบบต้องมารับผิดชอบอิหยังในสิ่งที่เราบ่บ่ได้ทำต้องมารับผิดชอบในสิ่งที่เราบ่ได้ทำบ่ได้ก่อแล้วอีกอย่างมันบ่แม่นน้อยๆเนาะอยู่ๆเฮ็ดงานอยู่ดีๆอึ้งเลยแหมข้อยจนอึ้งเนาะ คนที่รู้เรื่องน่ะ เขาสิรู้อยู่ว่าข้อยจ่มเรื่องอิหยัง แต่ว่าถ้ามันได้เข้ามาเบิ่งก็มันน่าสิคิดได้แน่นะ พูดถึงว่ามันบ่น่าเฮ็ดกับข้อยจั่งซี้นะ พูดถึงนะก็อยากให้มันเข้ามาเบิ่งอยู่ เพราะว่ามันบ่สมควรเฮ็ดแบบนี้ข้อยเจ็บใจคัก แบบต้องมายอมรับทุกอย่างอีก เคลียร์กันก็บ่ลงตัว พอเคลียร์เขาเขาก็สิว่าอั่นเซาซี้เขาเดะบัดนี้รู้แล้วอิหยังประมาณนี้ แบบก็สิว่ารู้แล้วบ่ต้องมาเซ้าซี้หยังบ่อย เอ้า ถ้าเป็นหมู่เจ้าหมู่เจ้าสิเฮ็ดจั่งใดเอ้าแบบเว้าใส่เราแบบนี้ก็หมายความว่าจั่งใดหมายถึงว่าเราต้องรับผิดชอบในสิ่งที่มันทำไงรับผิดชอบในสิ่งที่มันเฮ็ดน่ะนะแต่อันนี้ข้อยก็บ่ได้หยังดอก เออ แต่ว่าข้อยเสียความรู้สึกซื่อๆสุดๆเกิดมาเพิ่งมาเคยเจอว่ามันกระอักแบบจุกเลยอะ จุกแฮง จุกคัก จักสิเว้าคำใด เฮ็ดงานแบบเออบ่ได้คิดอิหยังพอมาเห็นจั่งซี้แบบโอ๊ย เฮ็ดงานแทบบ่ได้เลยข้อย กระวนกระวายใจเลยข้อยแบบ ตกใจอย่างแรงนะแบบ มันคือมาเกิดจั่งซี้กับเจ้าของอะนะ เคยเห็นแต่ข่าวเคยเห็นแต่คนอื่น แบบวันจันทร์นี่ก็ต้องแบบว่าขึ้นไปอบรม บ่มนิสัยนี่ละมั้งท่า จักเขาสิจั่งใด ข้อยอั่น เป็นเพื่อนกันมาหลายปีเด้อทุกคน ตั้งแต่น้อยๆก็พอได้ ตอนนั้นที่ช่วยก็เพราะว่า เขาลำบาก ตอนนั้นน่ะ ข้อยช่วยอะเพราะว่าเขาลำบาก เขาลำบากอีหลี ข้อยถึงช่วยไง เพราะว่าพ่อข้อยสอนไว้ว่า อย่าไปซ้ำเติมคนที่เขาลำบาก มีหยังก็ช่วยกัน เป็นหมู่เป็นเพื่อนกัน ข้อยก็ช่วยนะ ผ่านไปหลายปีละ ข้อยก็บ่คิดว่า มันสิมาย้อนมาอันนี้ข้อยแหม โอ้เสียความรู้สึกคัก เสียความรู้สึกอีหลี แบบ จุกอะ เว้าหยังบ่ออกเลย บ่จักสิหันหาคำไหนมาเว้า เพราะว่าเว้าไปเขาก็ บ่ได้รับรู้หยังนำเรานะ มีแต่เราเนี่ยจ่มรับรู้ พอเราโทรไป มาตอนแลง เรากะว่าสิจัดเขาอะนะแบบว่า เต็มที่กูละ วันนี้ ฟังคำเว้าเขา เขาบอกว่า บ่ต้องโทรมาเซ้าซี้บ่อยเพราะว่า เขารู้แล้ว ว่าหยังเป็นหยัง คำว่ารู้แล้วนี่ เราก็บ่จักสิหันหาคำไหนไปเว้าเพราะเราก็เว้าไปหมดแล้วนะทุกคน เราก็เว้าเราก็บอกไปหมดแล้วนะ โอ้สุดยอดเลยแหมแบบ มันมันคนละคนเลยแหม มันน่าสิแบบว่าเว้ากับเราดีๆจักหน่อย เขาบอกว่า บ่ต้องไปอัน อันนี้ซีเรียส เดี๋ยวจะหาใช้คืนให้ดอก ข้อยก็เลยว่า ข้อยแค่ต้องการแบบว่า อย่ามายุ่งกับข้อย อย่ามาวุ่นวายกับข้อย แค่นั้น เขาก็บอกว่าเขารู้แล้ว เรื่องแค่นี้ทำเป็นเรื่องใหญ่ เขาว่า เป็นหมู่เจ้าเจ้าว่ามันเป็นเรื่องใหญ่บ่ เขาเว้าแบบ บ่ได้คิดเห็นความ คำว่าเป็นหมู่เป็นเพื่อนกัน บ่ได้นึกถึงอิหยังเลย ก็จั่งว่าเราบ่ได้เป็นหมู่เขา คือจั่งว่าเราหมดความสำคัญกับเขาแหม เขาก็เลยแบบ เว้าว่า อั่น บ่ได้ตั้งใจทำให้เดือดร้อน ข้อยก็เลยว่า ไอ้คำว่าบ่ได้ตั้งใจทำให้เดือดร้อนเนี่ย มันเดือดร้อนแล้วตอนนี้ มันมาถึงโรงงานแล้ว ข้อยบอกเลย มันมาถึงโรงงาน ข้อยตกใจบักแรง ข้อยว่าป๊าด ข้อยว่า อิหยังอีกน้อวะ ว่าแล้วเมื่อคืนฝันอยู่ เขาเจ้าว่าข้อยสิมีลาภว่าซั้น ลาภหยังบัดนี้ ลาภก้อนโตพะนะ ก้อนบักใหญ่ ลาภก้อนบักใหญ่เลยบัดนี้ ลาภบักคัก ก้อนส่ำช้าง แบบ เราก็อึ้งเลยบัดนี้ คิดว่าสิถูกหวยเนาะ ที่ไหนได้ มันแบบยิ่งกว่าถูกหวยอีก บ่จักสิหาคำไหนมาเว้าแล้วทุกคน ข้อยก็สิยอมอยู่ ข้อยก็ถือว่าข้อยเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน บ่แน่ข้อยอาจสิ มียิ่งกว่านี้ก็ได้ ข้อยอาจสิ ได้คืนหลายกว่านี้ก็ได้ แค่นี้บ่สะเทือนขนหน้าแข้งข้อยดอก แต่ว่าข้อยเจ็บใจนี่ล่ะ เจ็บใจบักคัก แล้วก็เฮ็ดหยังเขาบ่ได้พร้อมตอนนี้คือแบบว่าต้องยอมเขาทุกอย่าง ว่าเจ้าของรวมตัวไปแล้วเนาะ อยู่ในกำมือเขาแล้วตอนนี้ ต้องยอมเขา ยอมเดินตามเกมเขาไปก่อน ถึงเวลาค่อยเอาขึ้น วันพระมันไม่ได้มีวัน วันพระไม่ได้มีวันเดียว มันต้องมีวันของข้อยเลย คนแบบนี้บ่เจริญดอก บอกไปเลย บ่เจริญ เฮ็ดหยังบ่ขึ้นแน่นอน เฮ็ดนำคนนะคือกันแบบนี้ พ่อข้อยก็ว่าเขาหาเช้ากินค่ำเนาะ ข้อยก็หาเช้ากินค่ำคือกันข้อยว่า น้ำใจประเสริฐคัก พ่อข้อยนะ ประเสริฐประเสริฐ น้ำใจประเสริฐอีหลี ประเสริฐแฮงน้ำใจนี่ ยอมรับ คือจั่งอั่นหลวงพ่อนี่อะ น้ำใจ จักเขาคิดดีคิดร้ายจั่งใด ดีกับเขาไปอย่าหมด มีน้ำใจกับเขาไปอย่าหมด เว้าแล้วสูนเด้ทุกคน สูนอีหลี แต่ก็เฮ็ดหยังบ่ได้ เป็นแพะต่อไป หมดแล้วเด้อทุกคนนี่ กุ้ง ข้อยเป็นคนมักกินกุ้งนะ แต่ว่ามันเหลือแค่ส่ำนี้แหม ต้องไปกินร้านบุฟเฟ่ต์แต่ว่าช่วงนี้ไปบ่ได้ ก็เลยต้องอยู่ห้อง มื้ออื่นก็อยู่ห้อง แต่บ่รู้ว่าสิถ่ายหยังลงคลิปเด้อ อาจสิบ่ได้ถ่าย นอนตื่นสาย พู้นล่ะ บ่ายสองบ่ายสามค่อยว่ากัน ไปแล้วเด้อ